Redmi เค เจ็ดสิบ อี เผยตัวเครื่องจริงที่จะมาพร้อมกับสเปคที่ยืนยันว่าตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่ Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ หน้าจอ หนึ่งจุดห้า เค และแบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง เก้าสิบ วัตต์ด้วยกัน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ทางค่าย MediaTek เนี่ยได้มีการเปิดตัวชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ และสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่จะได้ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้ก็คือ Redmi เค เจ็ดสิบ อี รุ่นล่าสุดที่มีภาพตัวเครื่องจีนหลุดออกมา และรวมถึงสเปคของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้หลุดออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดในประเทศจีน ได้มีการเปิดเผยข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ได้เปิดเผยถึงภาพตัวเครื่อง Redmi เค เจ็ดสิบ อี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงหน้าจอขอบที่บางนะครับ มีกล้องที่มีการเจาะรูบริเวณด้านบนของหน้าจอและเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงกลางด้านล่างนะครับ ในขณะเดียวกัน Redmi เนี่ยยังมีการปล่อยทีเซอร์ Redmi เค เจ็ดสิบ อี เพิ่มเติมด้วยที่ระบุของตัวเครื่อง ที่จะมีความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค และรองรับความลึกสี สิบสอง บิต พร้อมกับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และความสูงเนี่ยดันไปได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นิต นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของระบบระบายความร้อนแบบ วี ซี ที่กว้างถึง ห้าพัน ตารางเมตรนะครับ ตารางมิลลิเมตร แล้วก็จะมีในเรื่องของความจุแบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วที่ เก้าสิบ วัตต์ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะมีความบางเพียงแค่ แปดจุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสเปคด้านอื่นนั้นมีการลือว่า Redmi เค เจ็ดสิบ อี นั้นจะมีหน้าจอแสดงผล หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แรมมาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ สิบหก กิก สูงสุด และ ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ซึ่ง Redmi เค เจ็ดสิบ และ เค เจ็ดสิบ Pro เนี่ยได้มีการเปิดตัวนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งคิดว่าตัว Redmi เค เจ็ดสิบ อี เนี่ยก็มีแพลนจะเปิดตัวในเวลาใกล้เคียงกันเช่นเดียวกัน ยังไงก็ต้องรออัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย